ต้องบอกว่าเหลือมีไม่เยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ องค์นี้รหัสประจำองค์พระเนี่ยเป็น เป็นรหัส พี หนึ่งเจ็ด นะฮะ อ่านะครับ พี หนึ่งเจ็ด วันนี้ขออนุญาตจัดโปรโมชั่นพิเศษให้สัก ห้า องค์แล้วกันนะครับ ห้า องค์ รุ่นนี้สวยมากนะครับ อันนี้ออกที่วัดระฆังนะครับ เนื้อเนื้อแห้งนะครับ ค่อนข้างแห้งเลยนะฮะ น่าจะเป็นแก่ปูนนะครับอย่างนี้สวย เนื้อแตกลายสังคโลกนะครับ ละเอียดยิบเลย สวยมากๆนะครับ รุ่นนี้ ก็สำหรับท่านมีสมาชิกหลายท่านนะฮะ ก็เคยบูชารุ่นนี้ไปนะครับ <coughs> อันนี้จริงๆราคาที่ตั้งมาเนี่ยนะครับ หลักแสนนะครับ แล้วก็ แต่วันนี้ขอมาจัดโปรให้สักห้าองค์แล้วกัน อันนี้ผงทองเยอะเลยนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห ผงทองเยอะมากนะครับ รุ่นนี้เก็บได้นะฮะ สวย <coughs> เดี๋ยวไปดูองค์ถัดไปครับ องค์นี้ พี หนึ่งหนึ่ง นะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ ผิวจะแตกลักษณะเหมือน เป็น เป็นลายละเอียดยิบเลยนะฮะ ลายสังคโลกเลยนะครับ เหมือนกับเครื่องเบญจรงค์เลยนะฮะ โอ้โห แตกสวยมากนะครับ รุ่นนี้ ใช่เลยครับ พี่โกตัง รุ่นนี้เนื้อสวยมากนะครับ โอ้โห เหมือนกับเครื่องลายสังคโลกนะครับ ผิวพรรณวรรณะเนี่ยออกขาว โรยด้วยทองคำนะฮะ แวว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 เนี่ย ทองคำเต็มเลยนะครับ ผงทองคำค่อนข้างเยอะนะครับ ผมถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะฮะ ในการแกะพิมพ์นะครับ โอ้ สวยมาก สำหรับท่านใดนะครับโอ้โหรุ่นนี้บูชาได้เลยนะฮะใส่กรอบสวยๆนะครับ อืม ลงหน่อย โอ้โหนะครับผงทองคำนี่กระจายเต็มทั่วเลยนะครับสวยมากเลย เห็นไหมฮะโอ้โหเนื้อหานะครับ สุดๆจริงๆนะฮะองค์นี้ โอเคนะครับสำหรับรุ่นนี้ ไปดูองค์ที่สามกันครับองค์ที่สาม ก็สักรุ่นละห้าองค์แล้วกันนะครับ พี หนึ่งสอง ด้านหน้าด้านหลังครับ <coughs> สวัสดีครับพี่เมธี พี่โกตังนะครับสวัสดีครับ อ่านะครับด้านหน้าด้านหลัง รุ่นนี้สวยนะครับพิมพ์ทรงนี่เป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับก็ออกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ รุ่นนี้ก็มีสมาชิกหลายท่านที่ขอบูชาไปนะครับ โอ้โหนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ ผงทองคำเนี่ย เต็มทั่วองค์เลยนะฮะ โรยเยอะจริงๆ เห็นไหมฮะมีความแวววาวนะครับสวยครับ เนื้อนี่แตกลายสังคโลก ก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามนะครับ นี่คือด้านหลังด้านหลังรูพุนปลายเข็มเต็มเลยนะฮะรุ่นนี้ โอ้ ค่อนข้างเก่า โอเคนะครับสำหรับ พี หนึ่งสอง นะครับ นะครับ จัดให้รุ่นละห้าองค์นะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ ก็ตามคำเรียกร้องเลยนะครับสมาชิกบอกว่าขอแบบราคาไม่สูงมากนะครับองค์ละหมื่นสองหมื่นนะครับ ยังพอที่จะบูชาไหวนะครับแต่ถ้าเกิดหลักแสนหลักล้านเนี่ยโอ้โหก็ นะครับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับใจก็อยากได้แต่ว่าเรื่องกำลังนะครับก็สำคัญ อืม อืมครับค่อนข้างสวยมากนะครับเดี๋ยวผมซูมขึ้นไปข้างบนดีกว่าจะได้เห็น ภาพกว้างๆนะครับ นะครับ อย่างนี้จะได้เห็นเต็มองค์มากกว่า นะครับ สวยมาก เนื้อแตกลายสังคโลกจริงๆนะครับ <coughs> ก็สบายๆนะครับ บรรยากาศวันศุกร์นะครับ ได้เห็นองค์พระสวยๆนะครับ ผมเองก็มีหน้าที่ตรงนี้นะครับ ก็ยังไงขอเรียนเชิญนะครับ ท่านสมาชิกที่ผ่านมาแถวชลบุรีนะครับ ยังไงก็แวะมาเที่ยวชมนะครับ มาทานอาหารมาทานกาแฟนะครับ มาส่องพระสวยๆ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวชมศูนย์นะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึงพระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะรูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะ อัญมณีหยกสวยๆ โดยเราจะเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ ชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะ มาชมไลฟ์สดนะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ